สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 14 สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ 89 90 และพระธรรมโรมบทที่ 14 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดีบทที่ 89 พันธสัญญาของพระเจ้าต่อดาวิด มัสคิลบท 1 ของเอธานตระกูลเอสทรากข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจปากของข้าพระองค์จะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์ข้าพระองค์จะกล่าวว่าความรักมั่นคงของพระองค์จะตั้งอยู่เป็นนิจพระองค์จะทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ในฟ้าสวรรค์พระองค์ตรัสว่าเราได้ทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือกเราได้ปฏิญาณกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าเราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเจ้าไว้เป็นนิจและจะสร้างบัลลังก์ของเจ้าไว้ทุกชั่วชาติพันธุ์ข้าแต่พระยาเวห์ฟ้าสวรรค์จะยกย่องการอัศจรรย์ของพระองค์และสรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ในที่ประชุมของผู้บริสุทธิ์เพราะผู้ใดบนฟ้าจะเปรียบได้กับพระยาเวห์ได้ในบรรดาบุตรของพระเจ้าผู้ใดจะเหมือนพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นที่เกรงกลัวในสภาของผู้บริสุทธิ์ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพผู้ใดทรงฤทธิ์เหมือนพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ความซื่อสัตย์ของพระองค์ล้อมรอบพระองค์ พระองค์ทรงปกครองการเดือดดาลของทะเลเมื่อคลื่นสูงขึ้นพระองค์เองทรงให้สงบพระองค์เองทรงขยี้ราหับเหมือนผู้ถูกฆ่าพระองค์ทรงกระจายศัตรูของพระองค์ด้วยพระกรแข็งแกร่งของพระองค์ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์แผ่นดินโลกก็เป็นของพระองค์ด้วยส่วนพิภพและบรรดาสิ่งที่อยู่ในนั้นพระองค์ได้ทรงตั้งไว้ ทิศเหนือและทิศใต้พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นภูเขาทาโบกับภูเขาเฮอร์โมนร้องเพลงถวายแด่พระนามของพระองค์ด้วยความยินดีพระองค์ทรงมีพระกรอันทรงอานุภาพพระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแรงพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็สูงส่งความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์เดินนำหน้าพระองค์ชนชาติที่รู้จักการโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขข้าแต่พระยาเวห์คือบรรดาผู้ที่เดินในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์พวกเขาเปรมปรีในพระนามของพระองค์เสมอและยืนขึ้นในความชอบธรรมของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นเกียรติและเป็นกำลังของเขาทั้งหลายโดยความโปรดปรานของพระองค์เขาของข้าพระองค์ทั้งหลายจึงถูกยกขึ้นเพราะโล่ของเราเป็นของพระยาเวห์พระราชาของเราเป็นองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลในกาลก่อนพระองค์ตรัสด้วยนิมิตแก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์และตรัสว่าเราได้ให้ความช่วยเหลือแก่นักรบคนหนึ่งเราได้ยกย่องคนที่เราเลือกจากประชาชนเราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเราเราได้เจิมเขาไว้ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เพื่อมือของเราจะอยู่กับเขาและแขนของเราจะเสริมกำลังของเขาศัตรูจะหลอกเขาไม่ได้คนชั่วจะข่มเหงเขาไม่ได้เราจะขยี้คู่อริของเขาต่อหน้าเขาและตีผู้ที่เกลียดเขาให้ล้มลงความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขาและเขาของเขาจะถูกยกขึ้นโดยนามของเราเราจะเอามือของเขาวางบนทะเลและเอามือขวาของเขาบนแม่น้ำทั้งหลายเขาจะร้องต่อเราว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์เป็นศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์และเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปี สูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกเราจะเก็บรักษาความรักมั่นคงของเราไว้ให้เขาเป็นนิจ และพันธสัญญาที่เราทำกับเขาจะมั่นคงอยู่เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเขาไว้เป็นนิจ ให้บัลลังก์ของเขาดำรงอยู่ตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์ดำรงอยู่ถ้าลูกหลานของเขาทิ้งธรรมบัญญัติของเราและไม่ดำเนินตามกฎหมายของเราถ้าพวกเขาฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาบัญญัติของเราและเราจะลงโทษและการละเมิดของเขาด้วยไม้เรียวและลงโทษความชั่วของเขาด้วยการเฆี่ยน แต่จะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราไปจากเขาและจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ของเรา เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเราหรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกจากริมฝีปากของเราเราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ของเราครั้งเดียวเป็นพอเราจะไม่มุสาต่อดาวิดพงศ์พันธุ์ของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจบัลลังก์ของเขาจะยืนนานอย่างดวงอาทิตย์ต่อหน้าเราบัลลังก์จะตั้งอยู่เป็นนิจอย่างดวงจันทร์และสักขีพยานบนท้องฟ้าก็แน่นอนเสลา แต่บัดนี้พระองค์ทรงทอดทิ้งและปฏิเสธพระองค์ทรงพระพิโรธต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้พระองค์ได้ทรงยกเลิกพันธสัญญาที่ทำกับผู้รับใช้ของพระองค์พระองค์ทรงทำให้มงกุฎของท่านเป็นมลทินในผงคลีดินพระองค์ทรงพังกำแพงที่ทั้งสิ้นของท่านพระองค์ทรงทำให้ที่กำบังอันแข็งแกร่งของท่านพังทลายคนทั้งปวงที่ผ่านไปก็ปล้นท่านท่านกลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้านพระองค์ทรงยกมือขวาคู่อริของท่านขึ้นพระองค์ทรงทำให้ศัตรูทั้งสิ้นของท่านยินดียิ่งกว่านั้นพระองค์ทรงหันคมดาบของท่านและไม่ได้ทรงให้ท่านตั้งมั่นคงในสงครามพระองค์ทรงให้ความรุ่งโรจน์ของท่านเสื่อมสูญไปและทรงเหวี่ยงบัลลังก์ของท่านลงสู่พื้นดินพระองค์ทรงตั้งวันเวลาวัยหนุ่มของท่านให้สั้นและทรงคลุมท่านไว้ด้วยความอาย เสลาข้าแต่พระยาเวห์พระองค์จะทรงซ่อนอยู่นานเท่าใดเป็นนิจหรือพระพิโรธของพระองค์จะไหม้อยู่นานเท่าใดขอทรงระลึกว่า ช่วงชีวิตของข้าพระองค์นั้นสั้นเพียงไรพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนมาเปล่าประโยชน์แท้ๆมนุษย์คนใดมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่เห็นความตายผู้ใดจะช่วยชีวิตของตนจากมือของแดนคนตายได้ เสลา ข้าแต่องค์เจ้านายความรักมั่นคงของพระองค์ในกาลก่อนที่อยู่ที่ไหน ซึ่งทรงปฏิญาณต่อดาวิดโดยความซื่อสัตย์ของพระองค์ข้าแต่องค์เจ้านายขอทรงระลึกว่าผู้รับใช้ของพระองค์ถูกเยาะเย้ยอย่างไรและพระองค์แบกรับความสบประมาทของชนชาติทั้งหลายไว้ในอกของข้าพระองค์อย่างไรข้าแต่พระยาเวห์นั่นแหละศัตรูของพระองค์ได้เย้ยหยันนั่นแหละเขาเย้ยรอยเท้าของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้สาธุการแด่พระยาเวห์เป็นนิจอาเมนและอาเมน สดุดีบทที่90 ปรับที่4สดุดี90ถึง106สภาพนิรันดร์ของพระเจ้าและสภาพอนิจจังของมันคำอธิษฐานของโมเสสคนของพระเจ้าข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกชั่วชาติพันธุ์ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมาก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลพระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลีดิน และทรงตรัสว่ามนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยจงกลับเถิดเพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้ว หรือเหมือนยามเดียวในกลางคืนพระองค์ทรงเทกันล่วงหลับบนเขาทั้งหลายพวกเขาก็เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในเวลาเช้าในเวลาเช้ามันก็บานออกและงอกขึ้นเมื่อเวลาเย็นก็ร่วงโรยและเหี่ยวไปเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกความกริ้วของพระองค์ผลาญเสีย พวกข้าพระองค์ก็เดือดร้อนเพราะพระพิโรธของพระองค์พระองค์ทรงตั้งความชั่วของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ต่อพระพักตร์พระองค์ทรงตั้งบาปลับๆของพวกข้าพระองค์ไว้ในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์วันเวลาทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายหมดไปใต้ความเกรี้ยวกราดของพระองค์ปีของพวกข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ อายุขัยของข้าพระองค์ทั้งหลายคือ70หรือหากแข็งแรงก็ถึง80แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบากและความเศร้าโศกไม่ช้าก็สูญไปและพวกข้าพระองค์ก็จากไปผู้ใดจะทราบถึงพลังความกริ้วของพระองค์หรือทราบถึงความเกรี้ยวกราดของพระองค์ตามความเกรงกลัวของพระองค์ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันของตนเพื่อข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญาข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงหันมาเถิด ยังอีกนานเท่าใดขอทรงสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร้องเพลงด้วยความชื่นบานและยินดีตลอดวันเวลาของพวกข้าพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีในให้มากวันเท่ากับที่พระองค์ได้ทรงให้พวกข้าพระองค์ทุกอย่างนั้นและให้มากปีเท่ากับที่พวกข้าพระองค์ได้ประสบสิ่งร้ายขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์และให้ความสง่างามของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของพวกเขาขอความโปรดปรานขององค์เจ้านายพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เหนือเหล่าข้าพระองค์ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้เหนือพวกข้าพระองค์ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย พันธสัญญาใหม่ โรมบทที่14อย่ากล่าวโทษผู้ใดจงรับผู้ที่ยังมีความอ่อนแอแต่อย่าโต้เถียงกับเขาในเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวคนหนึ่งเชื่อว่ารับประทานอะไรก็ได้ทั้งนั้นแต่ผู้ที่ยังมีความเชื่ออ่อนแอรับประทานแต่ผักเท่านั้น อย่าให้คนที่รับประทานทุกสิ่งดูหมิ่นคนที่ไม่รับประทานและอย่าให้คนที่ไม่รับประทานกล่าวโทษคนที่รับประทานเพราะพระเจ้าได้รับเขาไว้แล้วท่านเป็นใครที่จะกล่าวโทษผู้รับใช้ ของผู้อื่นเขาจะยืนหยัดได้หรือล้มลงก็แล้วแต่นายของเขาและเขาจะยืนหยัดได้แน่นอนเพราะพระผู้เป็นเจ้าสามารถเป็นผู้โปรดให้เขายืนหยัดคนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งสำคัญกว่าอีกวันหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งถือว่าทุกวันเหมือนกันจงให้แต่ละคนมีความแน่ใจในความคิดเห็นของตนเองเถิดคนที่ถือวันก็ถือเพื่อเป็นเกียรติแด่พระผู้เป็นเจ้าและคนที่รับประทานก็เพื่อเป็นเกียรติแด่พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาขอบพระคุณพระเจ้าและผู้ที่ไม่รับประทานก็เพื่อเป็นเกียรติแด่พระผู้เป็นเจ้าและขอบพระคุณพระเจ้าด้วยเพราะว่าไม่มีใครในพวกเรามีชีวิตอยู่เพื่อตนเองและไม่มีใครตายเพื่อตนเองเพราะถ้าเรามีชีวิตอยู่ เราก็อยู่เพื่อพระผู้เป็นเจ้าหรือถ้าเราตายเราก็ตายเพื่อพระผู้เป็นเจ้าฉะนั้นไม่ว่าเราอยู่หรือเราตายเราก็เป็นของพระผู้เป็นเจ้าเพราะเหตุนี้เองพระคริสต์ได้สิ้นชีวิตและฟื้นชีวิตเพื่อว่าพระองค์จะได้เป็นพระผู้เป็นเจ้าของทั้งคนเป็นตายและคนเป็น แล้วพวกท่านเล่าทำไมท่านจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่านหรือทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่านด้วยว่าเราทุกคนจะได้ยืนต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าเพราะมีบันทึกไว้ว่า พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าตราบที่เรามีชีวิตอยู่ฉันใดทุกคนก็จะคุกเข่าลงต่อหน้าเราทุกลิ้นจะออกปากยอมรับว่าเราเป็นพระเจ้าแล้วเราทุกคนจะไปรายงานเรื่องราวของตนเองต่อพระเจ้าฉะนั้นเราอย่ากล่าวโทษกันและกันอีกเลยแต่จงตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะไม่ให้ทำให้พี่น้องสะดุดใจหรือฉุดรั้งเขาไว้ ข้าพเจ้าทราบและเชื่อในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นมลทินในตัวเองเลยแต่คนที่คิดว่าสิ่งใดเป็นมลทินสิ่งนั้นก็เป็นมลทินสำหรับคนคนนั้นถ้าพี่น้องของท่านต้องมาสะเทือนใจเพราะเรื่องอาหารท่านก็ไม่ได้ประพฤติตามความรักเสียแล้วอย่าให้พี่น้องของท่านพินาศเพราะอาหารที่ท่านรับประทานเลยเพราะพระคริสต์สิ้นชีวิตเพื่อพวกเขาด้วยฉะนั้นอย่าปล่อยให้สิ่งที่ท่านนับว่าดีกลายเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวว่าเลวร้ายเพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่การกินดื่มแต่เป็นการความชอบธรรมสันติสุขและความยินดีโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะถ้าใครก็ตามที่รับพระคริสต์ในทางที่กล่าวมานี้ก็เป็นที่พอใจของพระเจ้าและมนุษย์ก็เห็นชอบด้วยดังนั้นเราจึงควรพยายามมุ่งกระทำสิ่งที่นำสันติสุขและการเสริมสร้างกันและกันเกิดขึ้นอย่าทำลายงานของพระเจ้าเพราะเห็นแก่อาหารเลยทุกสิ่ง ไม่มีมลทินก็จริงแต่ก็ผิดหากว่ารับประทานสิ่งที่ทำให้คนอื่นต้องสะดุดใจ การรับประทานเนื้อสัตว์หรือดื่มเหล้าองุ่นหรือกระทำสิ่งใดที่ทำให้พี่น้องของท่านสะดุดใจก็อย่าทำเลยเสียดีกว่าสิ่งใดในเรื่องเหล่านี้ที่ท่านเชื่อท่านจงนึกเสียว่าเป็นเรื่องระหว่างท่านกับพระเจ้าผู้ใดไม่กล่าวโทษตนเองในสิ่งที่ตนเองเห็นชอบแล้วก็เป็นสุขถ้าคนที่รับประทานมีความสงสัยที่ถูกกล่าวโทษเพราะเขาไม่รับประทานตามความเชื่อและสิ่งใดก็ตามที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อก็เป็นบาปจบการอ่านประจำวันที่ 14 พระเจ้าอวยพรครับ